เดี๋ยวรอดูมันเอาปืนอะไรเข้ามา
แต่ตัวละครน่าจะ เดิมอ่ะดูแล้วอ่ะ ถ้าเอาวนมานะ มาก
ไหมเออช่วยช่วยกันนี่พี่เข้าเข้าด้วยก็ได้
ได้เลยกดเข้าไปเข้าได้เลยพี่อ่ะ
ได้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 มีโฮอยู่
อะไรนะ
มีโฮอยู่
เราก็ไปสากมันปะ
พออยู่ไปเอาที่อื่น
ขี่รถสากมันก่อนไปซุ่มดูก่อน
โอ้โหพี่ผมขับหกล้อ
โอ้ยเจ๊ก็ยังขับหกล้อมาเลย
ตายฟรีอ่ะเอาหกล้อเข้าหาพวก
ล้อ
มันไปแล้วไปแล้วไป
ล้อหกล้อไม่ธรรมดาหกล้อแต่ง
ไปแล้วไปแล้วไป
แล้วไป
ซิ่งด้วย
แล้วไปแล้ว
แล้วไปแล้วไปแล้ว
เอามามาเอามามา
เอา มันจอบจะยิงเราว่ะ
ไปก็ไปอ่ะไปก็ไปอ่ะ
ตัวเดียวมั้ง
อย่างนี้ก็อ้อมสิครับ
ตัวเดียวเหรอ
หรือเปล่า วนๆดูก่อน
รอยเท้า
ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว
เห็นรอยเออเห็นรอยเท้า
ตัวเดียว
ตัวเดียว
เดี๋ยวเพื่อนมันก็ตามมาตอนนี้ตัวเดียว
ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว ตายแล้ว
ตายแล้ว
ตายแล้วหมดแล้ว
อีหยังวะจัดไหมจัดไหมนี่รอยเท้าจัดไหมจัดไหมนี่รอยเท้า
เร็วเลย
เอาไปฆ่าเขาเฉยเลย
เอาไปฆ่าเขาเฉยเลย
เปิดเปิดไมค์ออเปิดไมค์ออ
เอาไปฆ่าเขาเฉยแล้วไปฆ่าเขาเลยเหรอ
เออเฮ้ยไม่เอาแล้วกูเลี้ยวกลับ
โกยครับโกยโกยอุ้ยอุ้ยผมไม่มีเกาะ
เฮ้ยเฮ้ยเกือบเกือบเกือบ
เฮ้ย
ตรงไหนอ่ะ
เนี่ยในบ้านผมอะ
เออ
ข้างหลังมีข้างหลังมี
แต่ว่ามันข้ามไปแล้วมั้ง มันข้ามไปแล้วมั้ง
ครับ
แต่ข้ามไปแล้วแหละข้ามไปแล้ว ขอดูมีกระสุนขอดูมี
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเติมเกาะกัน
ไหนวะ
กระสุนไหม
ไม่มีพี่โล่ง
ไหนวะ
แต่มีจะตก
มันว่ายน้ำไหมบิ๊ก
อ๋อเห็นแล้วไอ้ที่ว่าเห็นแล้วไอ้รถ
มันน่าจะว่ายน้ำนะ
เอที วี นะ
มันน่าจะว่ายน้ำนะ
เปล่าเปล่าครับมันเป็นรถเอ
รถไม่น่าจะล้ม
มันเป็นไอรถอีกอันหนึ่งครับ
ไปไหนแล้ววะ
อยู่ไหนอ่ะ
เออ
โอ้อยู่นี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 ่อีกฝั่งนี้ บอด บอด ข้างหน้ามีรถข้างหน้ามีรถ
กดครับ
เฮ้ย
ข้างหน้ามีรถอ่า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 เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
มอไซค์ครับโอ้ยสองคัน
มีรถมีรถมีรถสองคันไปเลยไปเลยหนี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 
ไล่มัน มันมาเปิด airdrop ไอ้มันมาเปิด up skill มันไล่มันไล่ป่ะมันไล่
หนีก่อนหนีก่อนหนีก่อน
ไม่ได้ไล่นี่ว่าเราไล่มันนี่ว่า
ข้างหน้า
โดนมั่งไม่โดนมั่งกระสุนจะหมดแล้ว
เหรอก็ไม่ต้องยิงทั้งนั้นน่ะ
ยิงยิง
อ้อมดักซ้ายดักขวา
ทนมันได้ไหม
ก็จะชนมันนี่แหละ ไม่ถึงมันสักที
ใช่ เดียวแล้วนิดเดียวแล้วจะถึงแล้วจะถึงแล้ว เราเราจังหวะมันล้ม ไล่กันอย่างนี้ทั้งวัน
นี่แหละ Fast Furious
โอ้ยขับรถเก่งด้วยโอ้โห
พยายามล่อมันมาทางนี้เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะตั้งเราเตอร์ล่อมันกลับมาทางเดิมได้ไหมล่อให้มันวนมาทางนี้
ปล่อยปล่อยมันนะเหลือร้อยกว่านั้นแล้วไม่เอาละ ปล่อย
ไม่ไหวแล้วใช่ไหม
ไปไปไปเอาโหลดเอาดีกว่าเอาโหลดเอาดีกว่า ข้างหน้า
เอาชน
นู้นเลย
มาชนนี้เฉยเอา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 กระเบกเลยดิ
โอ้โอ้ยโอ้ยลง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 ติดต้นไม้บักบักลง
โอ้ ย โอ้ยเอาค้างต้นไม้เฉยเลยเอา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 รถนี่ยังนี่
ยังมีคน บอทมันยังมาเก็บเหรอไม่ใช่บอทนะน่ะตะเกีย
เอาเอาเอารถบัส
ไปไหนแล้วเบอร์สี่โอ้โหผม
ขึ้นรอบสองก็ไม่ได้
Airdrop has been delivered.
<coughs>
Engaging the enemy.
เอาใครยิงวะ
Changing mag. Cover me. Enemy.
ข้างหน้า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  ข้างหน้าสองแปดเออสองห้าสามสองห้าสี่
คนนะมีคนมีคน
ยังไงไง
Engaging the enemy.
คนคนคน
อุ้ย
เยอะอยู่นะ
น็อกน็อก
เยอะอยู่นะ
น็อกน็อก
มาเร็วทุกคนมามา มารถมารถมา
อุ้ยรถรถมา
ตั้งเราเตอร์แล้วค่อย
รถมา
มีคนมามีคนมามีรถมามีรถมา
ไปก็ได้ โอ้ยโดนเราเตอร์ยิงแน่
เก็บเพื่อนเก็บเพื่อน
Airdrop is coming.
ข้างหลัง มีคนใช่ไหม
Revived arrive in one minute.
มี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 
นี่มันล่อมาเราเตอร์เลยนี่ มา หนีแล้วหนีแล้ว
โอ้ย
อุ้ย
ชนกันเองใช่ไหมเนี่ย
เจอเราเตอร์เจอเราเตอร์
เฮ้ยใครยิงอ่ะ
ผมโดนนี่โดนไอ้ไอ้สไนลูก
สไตล์เลยนะ
Friendly canine unit incoming.
จะว่าไปบี
นี่โดนอาร์
อาร์ เขาใช้กันบ่อย
พีจี
บ่อยนะ
อืมโดนนะ
อุ้ย เพิ่งเห็นว่าอ่าพี่บิ๊กมีไอ้ ดี แอล คิว สามสาม ไอ้สไนโกง
นี่เรียบร้อยร้อย ไม่รู้จักมหาเทพ
มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
โอ้ยมันไล่มันไล่มันไล่เยอะเลย ทีนี้มันมาบึ้มเลยซ้ายขวาซ้ายขวาแล้วทีนี้
ที่ต้องตีเก้าตัวแปดตัวแล้วตอนนี้
Down to the last five teams.
มันไฟไปอย่างมันเนี่ยเพิ่งจะไฟเนี่ยเพิ่งจะ
เหลือห้าทีม
เจ็ดคนเจ็ดคนไฟทีม
ปล่อยให้มันยิงกันไปก่อนบิ๊ก เราเป็นมือที่สาม
มันน่าจะอยู่ในมันน่าจะอยู่ในรั้วมันน่าจะอยู่ในกำแพง
อืมนี่ไง
เจบางทีเราอาจจะเป็นมือที่ห้ามือที่หกเลย
ซ้าย
เออ เออ
อุ้ยไม่โดน
เออโดน
มันเห็นแล้วมันเห็นแล้วอุ้ยเรียบ ไม่รู้จักเทพ
ฟลุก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 
เดี๋ยวจบเกมนี้พี่เราต้องไปจุดธูปกันแล้วล่ะ
เดี๋ยวจบเกมนี้พี่เราต้องไปจุดธูปกันแล้วแหละ อ่าพี่ดิ่งพี่ดิ่งมีไอ้ ดี เอ็ม อาร์ น้ำไหมครับ
เว้ยได้ไงซ้ายมือเอ็นเว้ยได้ไงซ้ายมือเอ็นบ้านบ้านตรงนั้นอ่ะ
คืออะไรอ่ะคืออะไรปืน
นะ
อ่า
มันมีสไน
ทราบว่าปืนปืนสไนครับไอ้บาเลตกินน้ำ
มันมีสไน
มี
ครับ
ไม่มีเลยไม่เคยสุ่มเลยไม่เคยสุ่มไหมนะ
มันน่าจะอยู่บนหลังคานะเออ
มี ดี แอล วันเดียว
น็อกไหม
มีดี แอล
อ๋อครับผม
มีดี
ไหม
แอล ที่กับ เอ็น เอใช่มีสองกระบอกที่เป็น
ดี แอล จี
legend นะ legend นะมี เอ็นเอกับเอ
เอ็นเอเหรอ
กับ เอ็น เอ
ปืนไหนอะพี่
ห้ากับ ดี แอล ดี แอล เอ็น เอ มันจะยิงกระสุนหัวระเบิดกระสุนหัวระเบิดเหมือน
น็อกแล้วเหรอ น็อกแล้วเหรอ
ตีดตีดตีด
ครับ
ตีดตีด
เฮ้ยมันยิงเราแล้ว
อ๋อ โอเค
เพื่อ
คือโอ้
โอ้
ย
Getting close to victory.
อุ้ยโดน เอ เค